อาศัยข้าววัดกิน ให้กำลังใจปุ๊กกี้ ปนัดดา ไม่คิดว่าจะมาอยู่จุดนี้ สำหรับดาวรุ่งในยุคก่อน ไม่มีใครไม่รู้จักปุ๊กกี้ ปนัดดา ที่เธอนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังระดับเอเชียเลยก็ว่าได้ เคยมีสมบัติมากมาย จนคิดว่าชีวิตนี้ก็คงใช้ไม่หมด ถ้าพูดย้อนไปเมื่อ 20 ปีที่แล้ว หนึ่งในนางแบบแถวหน้าของเอเชียที่มาจากต่างจังหวัด เมื่อพ่อแม่แยกทางด้วยความที่ครอบครัวลำบาก เธอจึงได้ตามพี่ชายมาทำงานที่มหาชัย ได้เจอกับคุณหญิงและนายพล ด้วยความเอ็นดู เธอจึงได้มีโอกาสเป็นบุตรบุญธรรมของนายพลในเมืองหลวง และเธอก็ได้เข้าสู่วงการด้วยการประกวดนางงาม และยังได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย จัดอันดับเธอคือ1ใน 5ของผู้หญิงที่สวยที่สุดในเอเชีย ในตอนนั้นเรียกว่าเธอคือคนที่พราวเสน่ห์ เป็นที่หมายปองของชายหลายคน ไม่ว่าจะหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ ทั้งนักการเมือง เสนอให้เธอเป็นน้อย แต่เธอก็ไม่ตอบรับแต่อย่างใด เธอนั้นไม่ได้ฟุ่มเฟือย เก็บทุนตอบแทนครอบครัว แต่ก็เกิดเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิด รถของเธอเสียหลักทำให้ร่างกายเธอไม่เหมือนเดิม ไม่มีงาน ใช้ทุนก้อนสุดท้ายในการทำร้านอาหารกับสามี แต่สามีกลับไปมีคนอื่น จึงทำให้เธอต้องรับภาระทุกอย่างเอง บางทีต้องอาศัยข้าววัด เธอบอกว่าไม่เคยอายที่อยู่ในจุดนี้ เพราะเธอติดดินมาโดยตลอด